สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็กลับมากับ Ragnarok Eternal Love อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง กิจกรรมใหม่นะครับที่ ชื่อว่า EVA นะครับ ก็กิจกรรมนี้ ได้มีการเพิ่มบัตรเข้ามา 1 ใบนะครับ เป็นบัตรพรีเมียม ชื่อว่า EvaJointEventPremium นะครับสำหรับบัตรนี้จะมีอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเปิดกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกันนะครับ เรามาดูบัตรกันเลยนะครับ บัตรนี้ก็จะอธิบายว่า เป็นบัตรที่จะแจกของเกี่ยวกับ Shito นะครับ ก็ราคา 128 เหรียญนะครับ สามารถซื้อได้สูงสุด 3 อันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับ ว่า เปิดมาแล้วจะได้ของเป็นอะไรนะครับ ก็กดไปแล้วนะครับ โอเค 128 เหรียญได้รับมาแล้วนะครับ EvaJointEventPremium นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเปิดได้อะไรก็มาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราเปิดเลยครับ โอเคครับ ได้ของมา 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็เป็นไข่เจ้า Shito นะครับ แล้วก็ เหรียญ EVA จำนวน 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ เปลือกหอยอีก 500 นะครับ โอเค เราได้ไข่มาแล้ว เขาบอกว่าเป็นไข่ monster มหัศจรรย์ สามารถฟักออกมาได้เป็นมินิโฟ Shito ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อเจ้านี่กัน โอเค มันชื่อ Shito อยู่แล้วก็ตั้งชื่อให้มันไปเลย Shito โอเคครับ ฟักไข่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรวจสอบกันนะครับว่าเจ้าเนี่ยเป็น ธาตุอะไรแล้วก็มี skill อะไรบ้างนะครับ ก็ skill แรกก็เป็น Crimson Cross นะครับ skill ที่ 2 ก็เป็น Treasure Hunt นะครับ โอเค skill ที่ 3 ก็เกี่ยวกับ Hat Associate นะครับ skill ที่ 4 ก็เป็น AT Field นะครับ skill ที่ 5 Destroyer of Mankind นะครับ โอเคครับ มี 5 skill เดี๋ยวรายละเอียดของ skill เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะครับ ก็ถ้าปลดล็อกเลเวล 5 เลเวล 8 เลเวล 10 ก็ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้นะครับ โอเค แล้วก็เจ้านี่นะครับ จะกินลูก ผลปีศาจครับสำหรับตัว Shito เนี่ยไม่มี costume พิเศษให้เลือกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การปลดล็อก เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ปลดล็อกไปแล้วครับ เรียบร้อยได้ M Attack แล้วก็ Attack บวก 3 ครับ แล้วก็ Max HP บวกอีก 60 ถาวรนะครับ ซึ่งก็โอเค พอได้อยู่นะครับ ปลดล็อก ATK ด้วย สำหรับ skill แรกนะครับ Crimson Cross นะครับ ก็โจมตีด้วยธาตุศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นที่ 300% นะครับ skill ที่ 2 สามารถส่งผจญภัยแล้วได้ rare กล่อง rare เพิ่มขึ้นเลเวลละ 1% นะครับ skill ที่ 3 ก็เป็น AT Field ก็คือเพิ่ม DMG Reduce 0.5% ต่อ1 เลเวลนะครับ skill ที่ 4 ก็เป็นเพิ่ม damage ให้กับ monster ประเภท กึ่งมนุษย์นะครับให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของ เลเวลละ 0.3 นะครับ แล้วก็ skill ที่ 5 นะครับ เป็นเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสัตว์ สำหรับส่งไปที่สมาคมสัตว์เลี้ยงนะครับเพิ่มละ1เลเวลนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อย่างที่บอกว่าผู้บุกรุกตัวเล็ก ที่ไม่ได้มาจากโลกนี้นะครับ ในหัวเต็มไปด้วยการพิชิตโลกนะครับ มีพลังที่แข็งแกร่งและความสามารถพิเศษในการต่อสู้นะครับ โอเคถ้าเกิดส่งสมุดดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามารถ ส่งที่ไหนได้บ้างแล้วก็เป็นธาตุอะไรนะครับสำหรับเจ้า Shito เนี่ย เป็น ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประเภทเทวทูตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเทวทูตเนี่ย ยังไม่มีในการส่งสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ว่า ธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีอยู่นะครับใน การ์ดเฮมฮอลนะครับ ถ้าเกิดส่งคู่ไปกับ บาโฟจูเนียก็น่าจะได้อยู่ นะครับสำหรับ dungeon level อื่นก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ในปัจจุบัน โอเคครับ สำหรับตัวนี้ผมคิดว่า เหมาะสำหรับ อาชีพอย่างเช่น Knight นะครับที่ใช้ในการ tank รับ damage นะครับ หรือว่าเหมาะสำหรับคนที่ใช้ในการล่าบอสนะครับ ก็เพิ่ม damage ให้กับพวก กึ่งมนุษย์ไม่ว่าจะเป็น Orc Hero Orc Lord พวกนี้ก็ เพิ่ม damage ได้อยู่นะครับถ้าเกิด ใช้เลเวล10ก็เพิ่ม 3% ทีเดียวนะครับหรือว่าใช้ในการส่งสัตว์ผจญภัยนะครับ ก็สามารถเพิ่มกล่องได้อีก1กล่องนะครับ แล้วก็มาดูผลไม้กันนะครับผลไม้นี้ก็เป็น ผลไม้ต้องห้ามนะครับ ซึ่งใช้200เหรียญในการ ซื้อมานะครับ ซึ่งคำอธิบายก็ได้แจ้งบอกว่า เจ้าผลไม้อันเนี้ยเจ้า Shito เนี่ยชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้ผลไม้ต้องห้ามแล้วจะเพิ่มหลอดความรู้สึกดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ กินไปเรียบร้อยแล้วครับก็เพิ่มมาครึ่งหลอดนะครับสำหรับ การซื้อก็ใช้200เปลือกหอยซึ่งถือราคาว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเจ้าตัวนี้ สามารถซื้อได้อย่างเดียวนะครับสำหรับบัตรพรีเมียมของ EVA นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม